วันนี้น้องตังดื่มอะไรคะ
อันจูเนีย
อะไรนะคะ
เอนจูเนีย
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ แล้วก็ดื่มง่ายด้วย
อร่อย อร่อยดื่มง่ายด้วย โอเคค่ะ ดื่มให้หมดเลยค่ะ ลุย รสชาติเป็นยังไงคะ
ผลไม้
ผลไม้ แล้วมันดื่มง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะ
ไหนลองดื่มให้คุณแม่ดูหน่อยค่ะ อืม ดื่มง่ายจริงๆด้วยค่ะ เพื่อนๆน้องๆมาดื่มซุปไก่สกัดกันนะคะ มันอร่อยดีมีประโยชน์มากเลยค่ะ
หมด
หมดแล้วเยี่ยมเลยค่ะ
ดูสิหมดนี่ได้ได้ได้แต่เลย
ใช่ เก่งมากเลยค่ะ